สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิฟอยู่ที่ BTS สนามเป้านะคะ ตรงที่ลิฟยืนอยู่ก็คือโชว์รูม Honda ค่ะลิฟพาเพื่อนๆมาร้านปังปิ้งนะคะ ปังปิ้งสามแผ่นยี่สิบบาทค่ะ เป็นขนมปังจิ้มนมน้ำตาลนะคะ ปังปิ้งเตาถ่านค่ะอย่างนี้ สวัสดีกันก่อนดีกว่าน้องคะสวัสดีนะคะ <laughs> ยิ้มหวานเลย น้องเขาขายอยู่ใกล้ๆกับร้านข้าวเหนียวหมูนะคะของคุณป้านี่แหละ หมูปิ้งตบแปะแล้วก็มีข้าวจี่ด้วย ร้านป้ามีข้าวจี่นะคะ ชิ้นละเจ็ดบาทสามชิ้นยี่สิบ
เอาสามแผ่นมีน้ำตาลมีนมมีน้ำตาล มันเป็นนมน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเนาะ ไหนได้ได้บ้าง อ่าสดอย่างเดียวอ๋อโหโอนจะโอนเหรอคะโอนได้โอนได้
ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ถนนพหลโยธินค่ะ ใกล้ๆกับ ตึก เอส เอ็ม Tower นะคะ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็น
อ๋อ
โรงพยาบาลพญาไทสองค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นททบห้านะคะ ช่องห้าค่ะ แล้วก็ ถ้าไปทางนี้นะคะ จะเป็น BTS สนามเป้านะคะ ตอนเช้าๆจะมีของขาย หลายร้านนะคะ เป็นตลาดค่ะเพื่อนๆ เดินไปทางตึก เอส เอ็ม นะคะ น้องขายวันอะไรบ้างอะจ๊ะ
ขาย อังคารถึงศุกร์ค่ะ
วันอังคารถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่ประมาณกี่โมงอะคะ หกโมง
หกโมงเช้าถึงประมาณแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งนะคะ ขายอยู่กับแม่เนี่ยนะ กลับกลับพร้อมๆกันนะคะ อันนั้นเป็นเนยเหรอ
ใช่ค่ะเนยค่ะ
ขนมปังปิ้งเตาถ่านแบบนี้จะหอมนะคะเพื่อนๆ
จ้ะเอาแบบไหนดีคะ ร้านไหม อะไรนะคะ ร้านค่ะ ที่เราพูดเมื่อกี้ มีนมล้วนกับน้ำตาลค่ะ มีนมล้วนกับน้ำตาลล้วน เอานมน้ำตาลน้ำตาลค่ะ
รับจัดเบรกไหม เผื่อมีใครสั่งแบบว่าผสมอ่าปนกับอ่าใส่กับพวกน้ำพวกอะไรแบบเนี้ย
ก็ได้นะคะ
ได้นะพี่รบกวนขอเบอร์นิดนึงค่ะ
เอ่อศูนย์หกสองค่ะ
ศูนย์อะไรนะคะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าห้าสอง
ห้าห้าสอง
สี่ห้าห้าสองค่ะ
สี่ห้าห้าสองนะคะ เผื่อเพื่อนๆสั่งน้องเขาไปจัดเบรกได้นะคะแล้วก็สั่งคู่กับของคุณแม่ก็ได้นะข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยนะคะข้าวจี่อะไรพวกนี้นะคะจัดชุดข้าวเหนียวได้นะนะป้าเนาะ
ได้ค่ะ
เอาชุดข้าวเหนียวไปด้วยเนาะ ป้าขายขายตลอดนะคะไม่ว่าจะ ช่วงเทศกาลอะไรป้าขายตลอด ไม้ละสิบบาทนะคะหมูปิ้ง เบอร์สั่งเบอร์เดียวกันได้นะป้า
จ้า
เฮ้ยมีคลิปคุณป้าเขาอยู่นะคะเพื่อนๆ
เมื่อวานตรงนู้นน่ะ ตรงนี้เขาถือไส้กรอกมากันเยอะเลยเขามีอะไรกัน ตรงนู้นเขาเดินถือมากันอ่ะ นู่นไงไส้กรอกซีพี อ๋อข้างใน ใช่ อ๋อ มันรถเหรอหรือว่าอะไร
เอาละค่ะเพื่อนๆรีบฝากสองร้านนี้ไว้ด้วยนะคะขนมปังปิ้งนะคะ
เขา เขาซื้อกันตลอดไงอ๋อ
ขนมปังปิ้งแล้วก็หมูปิ้งนมสดนะคะอยู่ใกล้ๆกันนะคะเป็นแม่ลูกกันก็ขายอยู่ที่หน้าโชว์รูม Honda นะคะ BTS สนามเป้าค่ะถ้ามีโอกาสแวะมาตอนเช้าก็มาอุดหนุนกันได้นะคะหรือจะโทรสั่งก็ได้นะคะแล้วก็ จอดได้แวบๆนะคะตรงเนี้ย วันนี้ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องคะขอบคุณนะคะ ป้าจ๋าขอบคุณนะคะ คุณลุงขอบคุณมากค่ะ
เอาตะก้มหน้าก้มตาจ้า
เอานมเยอะๆ
เอานมเยอะๆใช่ไหมคะ
<laughs> น้ำตาลไม่เอา
โอ้ได้จ้า
เนี่ย คนนี้
พี่เขาสั่งแล้ว
คนนี้ทำไปนะ เดี๋ยวตุ๊กตา ขายดีมาก
จริงเหรอ
<laughs>
ไม่ต้องใส่ถุง
สาธุ
เอาจริงๆ
จ้ะเอา
เมื่อก่อนนี้
ไม่เอานะป้า
แย่งแย่งกันใส่
นี่เมื่อก่อนนั้นในอ้วนอะขายวันละสี่สิบกล่อง เดี๋ยวนี้เป็นร้อยอะ
เหรอ
เนี่ย บอกบางคนก็มารับกันเป็นสิบกว่ากล่อง สิบหกอะไรเงี้ย
น้ำตาลล้วนเหรอคะ
<laughs>
แล้วก็ส่งซอยอารีอีก
น้ำตาลล้วนเหรอจ๊ะ
อ๋อส่งที่ซอยอารี
อ้วนอ่ะ
เนยนม
ด้วยเหรอ
ใช่
น้ำตาลอันนี้จ้ะเนยนมน้ำตาลอันนี้เนยนม
ป้าเดี๋ยวหนูซื้อเอง <laughs> หนูโตแล้ว
<laughs>